เออเนี่ยพี่ฝนเชื่อเรื่องนางเงือกเปล่าล่ะ
พี่ฝนเชื่อเรื่องนางเงือกหรือเปล่างั้นเหรอ พี่ฝนคิดว่าเชื่อนะ เพราะว่าพี่ฝนน่ะชอบนางเงือกอะพี่เอก
เออเขาว่ามันมีตำนานตามหานางเงือกกันอยู่อะที่เกาะสมิหลา
จริงเหรอ นางเงือกมีจริงๆเหรอ
ใช่เราต้องออกไปตามหากันแหละว่าแต่ว่าอันนี้ของใครเนี่ยขอกินหน่อยได้ไหมแมคเมลโล่
ได้น่าจะได้นะดูสิ โอ้โห อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย นี่เรามาเข้าแคมป์ แล้วก็พี่เอกเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้ อยากตามหาเหมือนกัน งั้นเราไปตามหากันเลยไหมนางเงือกเนี่ย
โอเคไปกันเลยดีกว่าเย้
ไป เย้ แล้วมันจะมีจริงเหรอ
ไม่รู้สิไปทางไหนเนี่ย
ทางไหนอะพี่เอกนำไปสิ
นี่หรือเปล่านี่ไงเขามีพูดอะไรกันอยู่ด้วยนี่ไง
ตรงเนี้ยเหรอ
เออคุณรู้
โอ้เขาว่าอะไรอะ
เขาบอกว่ารู้จักนางเมดไหมนางเมดมันมีจริงๆนะแต่คนนี้
จริงเหรอ
เอออีกคนบอกว่าไม่จริงอ่ะ
โห ดูน่าเชื่อถือมากเลยนะ คนนี้มีดอกไม้อยู่ข้างบนหัวด้วย
แต่คนนี้จะบอกว่าไม่จริงเนี่ยคนที่ใส่ไอเนี่ยดอกไม้ทานตะวันเนี่ย
เหรอ โอ้โห
เออ
แสดงว่าเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้นะสิ แต่พี่ฝนนะเชื่อหมดใจเลยนะว่านางเงือกมีจริง
ใช่พี่เอกว่าเราลองไปค้นหากันเลยดีกว่า
งั้นไปกันเลย
เย่
เย้ตรงนี้อะไรอะ
ฟึบ เป็น
อันนี้เป็นห่วงยางพี่เอกถ้าเราหล่นลงไปอะเราจะจมโคลนนะ
ใช่อ้าวนั่นไงจมไปแล้วหนึ่งคน
ปึ๊บ เอ้ยโอ้โห
อ้าว กระโดดมาพร้อมกันเกี่ยวกันล้มเลย
ใช่ ต่อหน้าต่อตาเลยอะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ฝนกำลังตามไป
sorry sorry เดี๋ยวพี่เอกจะรอบนนี้แหละ
พี่ฝนจะถึงแล้วนะพี่เอก ถึงแล้ว
โอเคมาใจเย็นใจเย็น
ปึ๊บ ถึงแล้ว ถึงแล้ว อันนี้มันตอไม้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห ยาวมากเลยอะพี่เอก
เราต้องกระโดดข้ามไป
ปึ๊บ ชึบ ถึงแล้ว ถึงตอไม้อันนี้แล้ว โอ้โห ดูดิตำนานนางเงือก
ไปเร็วไปเร็ว
มันไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เพื่อนเพื่อนข้างหน้าพี่เอก
ปึ๊บ ถึงแล้ว เย้
โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตกลงมาอ้าวแล้วทำไมเพื่อนกระโดดขึ้นมาได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วเพื่อนก็ขึ้นมาตายข้างบนถึงแล้วจ้า
นี่แบกมาดูนี่สิ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ให้เราเซฟตรงนี้งั้นเหรอ แล้วข้างหน้ามันจะมีทางเชื่อมไปค้นหานางเงือกอีกอะ
ใช่เราสามารถกลับแคมป์ทางนี้ก็ได้นะแต่เราไม่กลับหรอกเราจะไปทางนี้
เราจะต้องเดินทางไปเรื่อยๆ โอ้พี่เอกไม้ตรงนี้อันตรายมาก อย่าโดนนะ
เราต้องกระโดดยืนอยู่บนไม้
จริงเหรอ
จริงพี่เอกยืนอยู่บนไม้ พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้ว ฮึบ
ไปสู้ๆ
ฮึบ โอ้โห กระโดดบนเห็ดพี่เอกดูสิ
แล้วเราก็ไปบนเห็ดอีก
ใช่ ต้องกระโดดมาบนเห็ดอีก
โอ้ตอนนี้เราเป็นมาริโอ
กระโดดไปบนดอกไม้ โอ้โห
โอ้ผีเสื้อเต็มเลย
ผีเสื้อ เอ้ย ผีเสื้อ
อ้าวพี่ฝนเป็นไร แหงนดูมากเป็นลมล้มลงไปเลย
ใช่งั้นดูมากไปหน่อยเป็นลมเลยอะ
โอเคมาเร็วมาเร็ว อ้าวมีเพื่อนตัวแตกอยู่ตรงนี้ด้วย
กำลังไปนะโหผีเสื้อแบบสวยมาก
โอเค มาเร็วพี่เอกรออยู่ตรงบึง
ดอกไม้ตรงนี้ก็บานสะพรั่งสวยจริงๆโอ้โหนี่หรือเปล่าที่พี่เอกบอกว่ามันจะมีนางเงือกออกมาที่บึงนี้อะ
ไม่แน่ใจนะตรงนั้นมีเต่าอยู่ด้วยแหละลองกระโดดไปดูข้างในกันดีกว่ามีเต่ามีกบอ่ะ
โอเคโอเค อุ๊ยกระโดดไปบนใบบัว
โอเคเราต้องกระโดดไปบนใบบัว
ปึ๊บ
เกือบตก
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห มีกบอยู่ข้างๆด้วยพี่เอกกบตาโปนมาก
กบตาปนตาปูด ดูกบดิ
ถึงแล้ว
ทำไมกระโดดเร็วจังโหพี่เกือบตกนะเมื่อกี้เนี่ย เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ฝนคิดว่าไอ้ก้อนหินพวกนี้มันดูทะแม่งทะแม่งนะมันเหมือนกับ
ไข่ไดโนเสาร์
ใช่ ดูดิเฮ้ยมีน้องเป็ดอีกต่างหาก
ถึงไหนแล้วอะ
เราต้องกระโดดไปบนน้องเป็ดอ่ะพี่เอก
โห พี่ฝนไปซะเร็วเลย
ฮึบ
พี่เอกตามมาแล้ว ขอเหยียบหน่อยน้องเป็ดโอ้ยตกเป็ด
ฮึบโอ้ย เจอน้องเต่า น้องเต่าน่ารัก้มาก
โอ น้องเป็ด
น้องเต่าดูสิอ้าวสวัสดีทุกคนเฮ้ยพี่เอกเต่าพูดได้
เหรอ
อุ้ยเต่าพูดได้เฮ้ยเธอชื่ออะไรหรอฉันชื่อว่าไททันฉันเป็นราชาเต่าแห่งนี้ล่ะเธอ
เดี๋ยว ใช่เหรอ
<laughs> พี่เอกมาดูเต่าพูดได้แล้ว
เนี่ยนะ
โอ้เต่าพูดได้นี่เธอมาตามหานางเงือกกันเหรอ
ใช่แล้วเอ้ยนี่เต่าปลอมมาเนี่ยพี่ฝน
เต่าจริงนี่เขาพูดอยู่ไหนๆคนไหนจะตามหานางเงือก คนไหน
เนี่ย เรามาตามหากันทุกคนแหละ
โอ้ถ้ามาตามหานางเงือกนะให้ตรงไปทางเต่าน้อยๆของฉันน่ะลูกสมุนเต่าตรงนั้นแล้วเธอจะเจอนางเงือก
โอ้ยตา
โอ้ยพี่เอกเร็ว
มมาถึงแล้วพีทโหกระโดดมากว่าจะข้ามมาได้ ตกลงไปตกอยู่ตรงแรกด่านแรกกันหมดเลย
เร็ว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 ตามลูกสมุนเต่ามานี่เร็ว
เอ้าอุ้ย
ฮึบ
สายป่าน พี่เอกกระโดดขึ้นไปแล้วไปโดนสายป่านเขาให้สายป่านหล่นลงไปเลย
ฮึบนี่ถึงแล้วอุ้ยพี่
โห sorry
เอก ข้างหน้ามันมีปากทางเข้าถ้ำอะไรก็ไม่รู้
ไหนปากทางเข้าถ้ำ
น่ะเร็วรีบไป
เอาอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เราน่าจะได้ใกล้เจอนางเงือกแล้วล่ะอ้อโอ้โหพี่เอก
นี่สายป่านมาแล้ว
น้ำอันนี้มันมีพิษด้วยนะ
ไหน
น้ำพวกนี้มีพิษล่ะ
อ๋อพี่เอกก็ว่าแล้วแหละ
ถ้าเราตกลงไปอะเราตายแน่นอน
หูเฉียดเฉียดเฉียด
น้ำมันมีพิษอะ แย่จริง
เนี่ยเขาบอกว่าข้างในถ้ำเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่นะให้เราลองเข้าไปเช็คกันดู
เข้าไปเหรอ
ใช่ต้องเข้าแหละ
ในถ้ำเนี่ยนะโอเค
ต้องเข้าแหละไป
หุยผลึก
โอ้ย
เงินมายา
มันผิดเรื่อง
ดูสิ ผลึกเงินมายาผลึกคริสตัลโอ้โหสวยมากเลยอะ
โอ้
เฮ้ยเราต้องกระโดดไปบนผลึกคริสตัลนี้อะพี่เอกโอ้
เพียกว่า
ยตก
ข้างล่างข้างล่างก็น่าจะได้สายป่านพาขึ้นไปซักข้างบนเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดใหม่ ฮึบ มันต้องแบบต้องไปทีละคนน่ะ นั่นไง เราต้องแบบไม่รีบมากด้วยนะ ถ้ารีบมากเราจะล่วง
โอ้คริสตัลสวยมากเลยอะดูดิ
พี่เอกเริ่มตาลายกับคริสตัล
เปล่งประกายระยิบระยับส่องแสงสวยมาก
โอ้ โอเค
เฮ้ยพี่เอกตรงนั้นมันทำอะไรอะไม่เคยเห็นมาก่อน
ไหนอะทำไมมันเป็นสีชมพูชมพูอะ
ต้องรีบไปแล้วล่ะ
โอเคพี่เอกกำลังมากำลังมาเหมือนจะง่ายตรงนี้ นะแต่ว่ามันสั้นยาวไม่เท่ากันอีก
ถึงแล้ว นี่พี่เอกดูดิพี่ฝนถึงปากทางเข้าถ้ำอะไรก็ไม่รู้มีเถาวัลย์เต็มไปหมดเลย
ไหนอะ เฮ้ยมีเถาวัลย์ด้วย
มีเปลือกหอยด้านบนด้วยอ่ะ
ไหน
หุยแสดงว่า ถ้ำแห่งนี้จะต้องมีนางเงือกแน่นอนเฮ้ยยังไง
ใกล้ถึงแล้วว่า เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอแล้ว
เฮ้ยจริงๆด้วย
นี่ไง นางเงือกนี่ไง
โห เฮ้ยพี่เอก เฮ้ยหูนางเงือกจริงๆอ้าวสวัสดีทุกคนถ้าพวกเธอเข้ามาเจอพวกฉันแล้วล่ะก็
ตัวเป็นๆเลย <laughs>
<laughs> อย่าหวังว่าจะได้ออกไปหุยพี่เอกทำไมนางเงือกเปลี่ยนเสียง
ไม่รู้พี่เอกขี่ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยขี่นางเงือกได้ด้วยเหรออ้าว
ขี่นางเงือกอะได้นะแต่ถ้าโดดลงไปจมอะเรียบร้อยเลย
จริงเหรอ จมเลยอ่ะดูดิ
นี่ไงพี่เอกขี่นางเงือกได้อยู่นะ
นางเงือกหลอกพี่ฝนตกลงมาข้างล่างโอ้โหต้องมากระโดดใหม่
นี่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 ขี่นางเงือกโง่ เอาต้องกระโดดใหม่เลยเหรอพี่ฝนไม่ได้ save เหรอ
ใช่ต้องกระโดดใหม่อะดิ เมื่อกี้ save แล้วนะ เนี่ย save แล้วเนี่ยตรงเนี้ย save แล้ว ขี่นางเงือกได้ด้วยเหรอ
ได้
จึ๊บโอ้ขี่นางเงือกได้กันนี่ดูดิ
เท่
เออเท่เท่อุ้ยมีนางเงือกในน้ำด้วยอ่ะพี่เอก
ในน้ำน่าจะลงไปไม่ได้เราน่าจะตาย
ในน้ำมาสวยเลยอ่ะอุ้ยสวยๆเลยทุกคนเลยอ่ะ
เออ โอเคเราไปข้างหน้ากันต่อดีกว่า
โอ้แสดงว่ามันมีอยู่จริงอะดิ
อ่ะแล้วพี่ฝนกระโดดลงไปทำไม
โดนเพื่อนผลักตกลงมาดิ
อยู่ไหนเนี่ยอ้าวอยู่นี่แล้วนี่ไงเมื่อกี้พี่ฝนไม่ได้ save ไง ไปต่อกันดีกว่าไป พี่เอกว่าน่าจะต้องมีอะไรแปลกๆข้างในเพิ่มอีกแน่เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหนางเงือกเต็มไปหมดเลยต้องรีบไปอยากไปดูนางเงือกตัวใกล้ๆเป็นๆโอ้โหในน้ำก็มีโอ้โหนางเงือกตัวนี้สวยมาก
อยากลง เราอยากลงไปว่ายข้างล่างได้เนอะแต่เราว่ายไม่ได้แน่เลยอะ
ใช่
ต้องมีอะไรนะไอ้นั่นน่ะที่เขาให้กันน่ะแล้วก็สามารถจะทำให้คนกลายเป็นนางเงือกได้อะ
ลูกอม
ลูกใช่ลูกอมเหรอ
เฮ้ยพี่เอกเฮ้ยมีนางเงือกตกใจอ้ายมนุษย์
เฮ้ย <laughs> เออจริงด้วย
ดูดิ นางเงือกเขาตกใจเราอะเฮ้ยเธออย่าตกใจไปเราเป็นคนดี
อืมทางนู้นก็มี
นางเงือกเขาตกใจอะพี่เอกทำไงดีอะ
เออ ตกใจมนุษย์เนี่ยนะ
ใช่ตกใจมนุษย์เขาไม่เคยเห็นคนมีขาแบบเราหรือเปล่าโอ้ my god เฮ้ยพี่เอกทำไงดีนางเงือกเขาตกใจอะ
อืม ตกใจนี่ก็ตกใจอีกแล้วเหรอ
โอ้ตกใจอีกแล้วแล้วเขาว่าอะไรนั่น
เขาบอกว่าให้ออกไปจากที่นี่อย่าเข้ามาหาเขา
เธ เธอเข้ามาในนี้ได้ยังไงกัน
เดี๋ยว
ก็เราอยากจะรู้ว่านางเงือกมันมีจริงหรือเปล่าเราก็เลยเข้ามาสิเธอต้องรีบออกไปจากที่นี่นะเพราะว่าที่นี่น่ะไม่ได้มีแค่นางเงือกดีๆอย่างเดียวยังมีปีศาจนางเงือกอีกนะโอ้
ขอจับนางเงือกหน่อย
เรียกดูดิเขาบอกว่ามีปีศาจนางเงือกด้วยอ่ะ
มีด้วยเหรอเอาไปดิไป
โอ้โห นางเงือกแบบน่ารักจังเลยอ่ะ
ฮึบไปทางไหนต่อเนี่ย
ไปทางนี้ดิ
ทางนี้เหรอ มาแล้วฮึบฮึบ
พี่เอสโอ้โห
ฮึบ ฮึบอะไรเหรอ
มาผลักพี่ฝนทำไมเนี่ยตกลงไปในน้ำอีกแล้วเนี่ย
ผักอะไรเพียกอยู่ข้างหน้า <laughs> เอามาไปกันต่อ
ดูดิโหนางเงือกคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะข้างล่างอ่ะ
คือเรายังลงไปไม่ได้นะเราต้องไปทางนี้ไปก่อน
เรามีเปลือกลูกอมอะไรที่มันสามารถกินได้หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอ
เจออะไรอ่ะเฮ้ยเจอไม้คทา
อะไรไม่รู้ อ้าว
เฮ้ยเจอคทานางเงือกเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แล้วมาอยู่ที่นี่อ่ะ
เราเจอคทานางเงือกดูดิเฮ้ยเราเจอโหราชินีนางเงือกอะพี่เอก ดูดิ
ไหนอ่ะ
ราชินีนางเงือกอะ
อ๋อนี่ไง
โหเขาอยู่มาเป็นแบบร้อยๆปีแล้วนะเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยู่มา200 ปี
ใช่แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยน่ะมันไม่ใช่เป็นที่ของมนุษย์นะพวกเธอจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ไม่อย่างนั้นแล้วก็เธอจะโดนคำสาป
เขาบอกว่าให้ไปหาอะไรมาขุดทรายออกไปอะไรขุดทรายได้
อะไรขุดทรายได้เหรอนี่ไงเจอแล้ว
ช้อน จาน
เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เอากล้วยมาขุดทรายได้ไหม
เฮ้ยพี่ฝนเจอช้อนอ่ะ
กล้วย พี่เอากล้วยมาขุดทราย
เจอช้อนแล้วไงต่อพี่เอก เจอช้อน
โอ้ ตาย ต้องเดินเข้าไปชนเราถึงจะเข้าไปห้องอะไรไม่รู้
เฮ้ย อันนี้เจอไม้อะไรก็ไม่รู้
พี่เอาลองเอาช้อนดิช้อนขุดทรายช้อนขุดทราย
ถึงยังเข้ามาเลยเข้ามาเลยพี่ฝนเจอช้อนขุดทรายแล้วเราสามารถวาร์ปเข้ามาในที่ต่างๆได้ด้วยนะ
แล้วพี่เอกก็เข้าไปเอ้าเจอแล้วนี่ไง
เจอแล้วนี่ไง โอ้โหแสดงว่ามนุษย์เนี่ยทิ้งสิ่งของลงมาใต้ท้องทะเลเนี่ยทำให้เธอพิโรธแน่นอนเลยอะ
ต้องเข้าทางนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องลงไปในทราย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
นี่ เอาช้อนมาขุดทรายนี่ไง
เอาช้อนไปขุดทรายแล้วให้เรากระโดดลงไปเหรอ
นี่ไงขุดเป็นรูแล้วนี่ไง โดดเลยเย้
ฮึบเย่
โอ้เพื่อนมารอนานแล้ว
โห
<laughs> เฮ้ยพี่ฝนนี่อะไรอ่ะหอยทาก หอยทาก
หอยทากน่ารักจัง
เอาไป ตรงนี้เราเจอแต่หอย ไปเลยแมงกะพรุนด้วยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เจอคุณเต่าด้วยอ่ะ
ยังมาอีกเหรอตรงนี้ แล้วเราก็ต้องเหยียบแมงกะพรุนใช่ไหม
ใช่
ว่าแต่ว่ามีนางเงือกแล้วอ่ะทำไมไม่มีสมบัติอ๋อพี่เอกเจอกล่องสมบัติอยู่ข้างล่างนะ
ฮึบ เจอกล่องสมบัติเหรอ
แต่ว่าไม่น่าจะเก็บได้แหละ
หอยทากเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ในปราสาทของ
นี่ที่ไหนอะ
mermaid ของนางเงือกนี่ไงเขาบอกอยู่เนี่ย
อ๋อ อยู่ในพระราชวังอยู่ใน castle
นี่ไง
โอ้นี่ปราสาทของ mermaid เหรอ
อ๋อนี่ไงปรินซ์ไซเรน่าเนี่ย
โอ้เขาชื่อว่า Prince โอ้น่ารักจังเลยดูดิ
เทพธิดาแห่งเสียง
โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อว่าเราสามารถเข้ามาเจอนางเงือกได้จริงๆนะเนี่ย
อ้าวประตูนี้เข้าไม่ได้พี่ฝน
เราจะต้องเดินไปบนพรมอันนี้พี่เอก
เพียงว่าพรมอ่ะมันทำให้เราสะดุดหกล้มได้
ใช่เราต้องรีบกระโดดแล้วก็รีบไป
ฮึบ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 
ถึงแล้ว โอ้ปราสาทนางเงือกนี่สวยจริงๆเลย
เย่
อุ้ยพี่เอกพี่ฝนเจอนี่อ๋อ
อ้าว <laughs> ตุ๊กตาหมี
เจอห้องนอนนางเงือกดูดิเฮ้ยนี่แอเรียลแน่นอนเลยอะ
ไหนแอเรียลเหรอ
เนี่ย
เนี่ยเหรอที่นอนสลบ
ดูดิ เฮ้ยนั่นน่ะแอเรียลแน่นอนเลยผมแดงแป๋เลยอะ
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อะไร
เจอแอเรียล
เขาอะไรปิดตาไว้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วนี่ใครอะเอ้าแล้วทำไมลงไปนอนอย่างนี้
นี่นอนดิ้นน่าดูเลยเนี่ย
<laughs> เออนางเงือกนอนตกเตียงอะดูดิ
โอ้โห
โอ้โหแต่ละคน
ไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ใช่โอ้โหแต่ละคนดูดิโอ้ยดูดิดูนอนกันหลับสนิทเลยอะ
อันนี้อะไรนอนคว่ำ
นี่เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นแอเรียลมากกว่าผมแดงแล้วก็หางสีเขียว
โอเค อันไหนอ่ะ
ใช่แน่เจอตัวจริงแล้วดีใจจังเลย
ปล่อยเขาหลับไปเถอะมากันดีกว่า
<laughs> ไปกันต่อนะโอเค อุ้ยให้เราเลือกประตูอ่ะพี่เอก
ใช่ต้องออกประตูไหนสักประตูหนึ่ง ประตูทางซ้ายก่อนเลย
เจอไหม
เจอ
เฮ้ยมันดินแดนมนุษย์หิมะเหรอ
พี่เอกเจอเอลซ่าที่เป็น <laughs> เอลซ่า
ไหน เฮ้ยเอลซ่าเออเอลซ่านางเงือก
กำลังพ่นน้ำแข็งอยู่
แล้วทำไมอะไรเนี่ยผมไปอยู่
เนี่ย
หัว
Let it go
<laughs> ทำไมกระโปรงไปอยู่ข้างบนหัว
สงสัยจะรีบใส่มากเกินไปหน่อยโอเค
อุ้ย ตายเลยอะ
เอาออกไม่ได้ตายเฉย เข้าได้ออกไม่ได้
ออกได้ออกได้
ออกมาที่เดิม
นี่อะไรเนี่ย เข้าไปดูสิ
ลอง ประตูไหนอะ
เฮ้ยพี่ฝนเจอเฮ้ย นางเงือกเฮ้ยนางเงือกแบบกำลังระบายสีอยู่
นี่ใครเนี่ย
นี่หรือเปล่าอ่ะ เนซึโกะ นางเงือกเนซึโกะดูดิ
ใช่เหรอ น้องเนเนี่ยนะ
นางเงือกเนซึโกะโอ้กำลังวาดรูปสวยเชียววาดรูปไอ้เนี่ยตัวอะไรนะลูกออส
โอ้ยตายอีกแล้วพี่ฝน
ทำไงอะเราต้องเลือกประตูใหม่ให้มันถูกต้องล่ะ
พี่เอกไปเอาอันที่สองทางซ้ายแล้วกันนะฟับ
เจอไหมเจอไหม
เจอใครกำลังใช้ใบไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปเลือกประตูขวา เจอนางเงือกกำลังใช้โน้ตบุ๊กอยู่
นางเงือกใช้โน้ตบุ๊กด้วย
<laughs> ใช่แล้วทำไมกระโปรงเขาขึ้นไปอยู่บนหน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
รีบใส่ออกมาไง ประตูอ่ะทางซ้ายอันสุดท้ายละฟึบ
ผ่านไหมอ๋ออันนั้นใช่ไหม
ผ่านผ่านผ่าน
โอเคโอเคเดี๋ยวกำลังไป
โอ้ยตรงนี้แบบเจอคุณหมึกอ่ะพ่นน้ำหมึกใส่
โอ้โหคุณหมึกพ่นน้ำหมึกใส่ต้องระวังคุณหมึกพ่นน้ำหมึกให้ดี
โดนก็ไม่ได้ตัวแตก
โอ้ นี่ไงโดนแล้วตัวแตกจริงๆด้วยน้ำหมึกอันตรายมาก
นี่น้ำหมึกเขามีพิษด้วยเหรอเนี่ย
ใช่น้ำหมึกมีพิษอะดิ
ทำไมมีฟองอากาศมาจากน้ำหมึกด้วยอ่ะ
ก็มันอยู่ในน้ำไง
โอเคมาเร็ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรอ่ะ ปิ้นไซเรนเพชรสควิดนี่เขากำลังเลี้ยงสัตว์กันอยู่
นี่ไงนี่ไง กำลังเลี้ยงสัตว์กันอยู่เลี้ยงปลาหมึกใช่
สัตว์คือปลาหมึก <laughs> เอาพี่เอกออกมาแล้ว
พี่ฝนก็มาแล้วเหมือนกันอุ้ยนี่อยู่ที่ไหนอะ
เซฟ ห้องอาบน้ำ ใช่ไหมมีน้องเป็ดอยู่ด้วย
อ๋อเป็นที่อาบน้ำของนางเงือกเหรอ
เออ นางเงือกก็อาบน้ำอ้าวเราไปทางไหนต่อเนี่ยทางนี้
เอ้า เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนลงมาอยู่ข้างล่าง
อ้าวลงมาอยู่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ลงมาอยู่ <laughs> เฮ้ยลงมาได้ไงอะ
อ้าวแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตายแล้ว
อ๋ออยู่ข้างล่างแล้วคือตายเหรอ
ใช่ลงอยู่ข้างล่างแล้วก็ตายเลย
โอเค อึ๊บ อึ๊บมาโดดมาเร็ว
เพื่อนไม่ยอมไปอ่ะพี่เอก
เพื่อนกลัว <laughs> เอามาเร็วอีกนิดนึงจะถึงก๊อกน้ำแล้ว
กำลังโดดไปบนฟองสบู่ ถึงแล้ว
โอเคเข้าก๊อกน้ำกันดีกว่า
ไป
โอ้นี่เราไปอยู่ที่ไหนกันโอ้ยอย่าเพิ่งดันพี่เอกใจเย็น
โอ้ย เดี๋ยวอ่างอาบน้ำเป็ดมันไม่มีน้ำอ่ะ
มันไม่มีน้ำเราต้องกระโดดไปบนเป็ดด้วยเปล่า
เราต้องกระโดดไปบนน้ำ
เอาพี่เอกก็อยู่บนนี้นะ เอามันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยมันเดินได้
เอาเราไปได้เลยเหรอ
<laughs> โดนหลอก
โห
save ก่อน save ก่อน save ก่อน
เฮ้ยนี่เราไม่ได้อยู่ในปราสาทแล้วเหรอ
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยน่าจะเป็น
อยู่ในท่อระบายน้ำ
โอ้โหเราโดนกดลงท่อเหรอ เราโดนกดลงมาในท่อใช่ไหม
ใช
ท่อ
่
แต่ยังดีนะเป็นท่อแบบในอ่างอาบน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ท่ออึ
เพราะว่าทุกทีอ่ะจะเป็นท่อชักโครก
ตอนนี้พี่ฝนกำลังจะเข้าไปในท่อระบายน้ำแล้วพี่เอกเฮ้ยพี่เอกเอาเมื่อกี้เราอยู่ในปราสาทนางเงือกนี่นาทำไมตอนนี้
โอ้ ใช่
โอ้ my god ทำไมเราออกมาแล้วยังอยากอยู่ต่ออ่ะ
อ้าวออกมาแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
โอ้โหน่าเสียดายจังเลยแต่ในที่สุดเราก็สามารถเจอนางเงือกจนได้นะพี่เอกดูสิ
นี่ไงเราพิสูจน์ได้แล้วว่ามีนาง่เงือกอะนะ
ใช มีไข่มุกด้วยโหเม็ดใหญ่มากๆเลย
โอ
เอาล่ะวันนี้เราเจอนางเงือกและสบายใจมากๆเลย
้ ใช่เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยเนาะสำหรับวันนี้พี่เอกแล้วก็
พี่ฝนค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้าในที่สุด
บายบายจ้า
เราก็เจอนางเงือกจนได้ เย้
ว่าแต่ว่านางเงือกแปลกๆทุกตัวเลย
น่ารักต่างหาก ตำนานนางเงือกมีจริงด้วยนะบายจ้า
บายจ้า